โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ร้าน W Noodle Cafe ครับผม กับพ่อค้าสุดหล่อครับผม ชื่อว่า W Noodle Cafe เนาะครับพี่เนาะ
ใช่ครับครับผม
อ๋อครับผมแล้วก็ตัวพี่เองชื่อว่าอะไรครับ
ผมชื่อโจ้ครับวุฒิชัยเขียนด้วงครับ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่โจ
39แล้วครับ
39เนาะพี่โจแล้วร้าน W Noodle Cafe เนี่ยเมนูเด็ดของทางร้านนะครับมีอะไรบ้างครับพี่
อ๋อหลักๆที่ร้านก็ขายเป็นเน้นเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับแล้วก็จะมีพวกเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวต้มยำอย่างเงี้ยครับที่ลูกค้าชอบสั่งครับ
อืม นอกจากต้มยำอ่ะพี่มีเมนูน้ำใสไหมครับ
มีครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสธรรมดาก็มีครับถ้าคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มีใช่ไหมครับ อ๋อครับผม ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณของพี่อะครับอันนี้เป็นสูตรของพี่เองเลยไหมครับหรือได้สูตรอ๋อเป็นสูตรของพี่เองเลย
ใช่ครับ ครับก็จริงๆเหมือน เอารสชาติที่เราชอบอะครับชอบกินแบบไหนเราก็อยากขายแบบนั้น
อือฮึ พี่โจแล้วจุดเริ่มต้นล่ะพี่ที่ทำให้พี่แบบเขาเรียกว่ามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยครับ
จริงๆเมื่อก่อนผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศแหละแล้วก็มาขายส่งเสื้อผ้าเพราะว่าเป็นธุรกิจของที่บ้านแต่ว่าเหมือนกับก็อยากจะทำธุรกิจอะไรของตัวเองบ้างก็เลยมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไง
อืม
ครับ
คือส่วนตัวพี่โจก็เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วใช่ป่ะ
ก็ใช่ครับ
ครับผมแล้วเส้นอะไรพี่โจที่แบบพี่โจชอบกิน
เมื่อก่อนผมชอบกินเส้นหมี่กับบะหมี่นะแต่พอเรามาขายเราก็ต้องลองกินหมดเวลาลวกเวลาอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าเออมันประมาณไหน
อืม พี่โจแล้วร้านนี้เปิดมาได้กี่ปีแล้วอะพี่
ผมเปิดมาก็เกือบ3 ปีแล้วนะครับแรกเลยอาจจะไม่ได้แบบทำจริงจังเท่าไหร่เริ่มขายทำกันเองง่ายๆครับเน้นคนที่อยู่ละแวกเนี่ยครับเป็นชุมชนแถวๆเนี้ยกะขายคนในพื้นที่อะครับจริงๆเรามีพวกกาแฟสดเครื่องดื่มอย่างเงี้ยครับ ชาเย็นชาเขียวพวก เมนูที่เป็นเข้าไปร้านกาแฟมีทุกอย่างอะครับเดิมเนี่ยผมเริ่มจากขายกาแฟก่อนกับน้องแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะขายอาหารด้วยคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะขายอาหารกับเครื่องดื่ม แต่เริ่มจากการขายกาแฟก่อนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเพิ่งเริ่มมาขายทีหลัง
เมนูของพี่อ่ะมันไม่ใช่มีแค่กาแฟกับก๋วยเตี๋ยวแต่จะมีตัวบิงซูด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่มันเป็นปังเย็นแหละครับกับน้ำแข็งใสปั่นครับ
แล้วเมนูนี้ลูกค้านิยมไหมอ่ะพี่
ก็มีคนสั่งเรื่อยๆนะครับ
สั่งเรื่อยๆเนาะอย่างเช่นมีอะไรบ้างอ่ะพี่
ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็นปังโอวัลตินปังชมพูเย็นอย่างเงี้ยครับ
พี่โจพี่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณพี่อะเด็ดมากนะพี่
ครับ
นั้นเดี๋ยวพี่ช่วยทำเอาเป็นบะหมี่ต้มยำสูตรโบราณให้ผมหน่อยถ้วยหนึ่ง
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะสั่งพี่เลยไปเรื่อยๆนี่แหละพี่เราจะคุยกันไปเรื่อยๆครับพี่โจ
โอเคครับ ครับ
พี่โจแล้วอย่างเช่นไอตัวเส้นบะหมี่ของพี่เนี่ยอันนี้คือพี่ทำเองหรือแบบสั่งร้านเฉพาะของพี่มาครับ
จริงๆบะหมี่เราก็เลือกซื้อที่ตลาดนะครับแต่ว่าเราเลือกยี่ห้อที่มันดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแพงนิดนึงราคาสูงกว่ายี่ห้ออื่นแต่ว่าลูกค้ากินแล้วก็ชอบเงี้ย
อืม พี่โจแล้วเวลาแบบเราลวกเส้นบะหมี่อย่างเงี้ยคือเราต้องทำให้มันสุกไปแล้วกึ่งหนึ่งป่ะพี่หรือ
อ๋อไม่ครับบะหมี่เราก็เน้นว่าน้ำร้อนหน่อยครับเวลาลวกบะหมี่ ผมมักจะลวกน้ำอีกด้านหนึ่งเหมือนเอาแป้งออกก่อน แล้วก็ค่อยมาลวกอีกด้านหนึ่งเงี้ย มันแล้วแต่คนชอบอะครับบางคนก็ชอบแข็งๆก็ลวกไม่นานแต่บางคนชอบนิ่มๆเราก็ลวกนานหน่อย
ครับ ครับพี่ก็อยู่ที่ลูกค้าเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พี่แล้วอย่างเช่นตัวบะหมี่ต้มยำสูตรโบราณอ่ะพี่ส่วนมากมันจะต้องปรุงอะไรบ้างอ่ะถ้าสูตรพี่เองอ่ะ
อ๋อจริงๆหลักๆก็น้ำตาลมะนาวน้ำปลาครับพยายามหาสัดส่วนที่มันพอดีอะไรเงี้ย
ครับผม
คือเน้นเปรี้ยวนำเลยครับถ้าคนชอบเปรี้ยวก็รับรองว่าชอบแน่นอน
อันนี้ก็จะเป็นหมูสับถั่วใช่ไหมครับพี่
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นพริกแห้งคั่ว
พริกแห้งคั่วนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้อะไรนะพี่บะหมี่ต้มยำสูตรโบราณเนี่ยพี่
ครับผม
ผมว่ามันหน้าตาดีนะ แต่ผมว่าแม่งหน้าตาดีไม่สู้พี่ว่ะพี่โจ <laughs> พี่โจเดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมขอข้าวหมูแดงพี่นะ
พอดีข้าวหมูแดงหมดแล้วครับ
เอาข้าวหมูแดงหมดแล้วพี่
ใช่ครับมีข้าวหมกไก่ด้วยนะครับ
ข้าวหมกไก่พี่อย่างเงี้ยสูตรเด็ดมีว่าแบบกรรมวิธีการทำเป็นยังไง
จริงๆก็เหมือนกับที่เขาทำข้าวหมกไก่ทั่วไปแหละครับแต่ว่าผมก็จะเลือกเนื้อไก่ที่มันสดหน่อยอะไรเงี้ยมาทำกับหมักก็คือแบบเครื่องเทศแบบอิสลามแท้ๆอย่างเงี้ย
พี่แล้วส่วนมากอะพี่ลูกค้าพี่อะจะเยอะช่วงไหนอะพี่
ก็ช่วงเที่ยงอะครับร้านน่ะเปิดตั้งแต่9:30ก็เช้าๆนี่ก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าลูกค้าจะเยอะหน่อยก็คือช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมง
แล้วปิดกี่โมงอะพี่โจ
ผมปิด6 โมงครับ
6 โมงใช่ไหมครับ
ครับ
คุยแล้วต่อเลยวะพี่ <laughs> เรื่อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> อีกอย่างที่ผมกินเมื่อกี้คือมันจะมีตัวเกี๊ยวหมูที่ผมจะให้พี่ทำคือเกี๊ยวหมูต้มยำครับพี่
อันนี้จะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าปกติเกี๊ยวผมจะไม่ได้ลวกทิ้งไว้ครับลูกค้าออเดอร์ทีเราก็ ลงน้ำร้อนลวกทีหนึ่งมันจะได้แบบเด้งๆใหม่
เมื่อกี้เท่าที่ผมกินนะคือตัวเกี๊ยวหมูพี่อ่ะมันจะมีคล้ายๆแบบแป้งมันจะบางแต่ตัวหมูจะนุ่ม
ๆครับ แป้งเกี๊ยวจริงๆผมก็เลือกอีกแหละว่าจะใช้ยี่ห้อที่แบบแป้งบางหน่อยไม่หนามากอะไรเงี้ยเวลากินมันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบ texture แป้งมันเยอะเกินไป
ผมเอาเกี๊ยวหมูต้มยำครับพี่โจครับ
ครับสักครู่นะครับ
มุมมองพี่อ่ะก็พี่อย่างที่บอกก่อนที่พี่จะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวไงพี่เคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนเนาะมันแตกต่างกันเยอะไหม
จริงทำของตัวเองมันเหนื่อยกว่าครับแต่ว่ามันเหนื่อยแบบมันก็มีความสุขกว่าเวลาผมทำเนี่ยถ้าผมว่างแบบไม่ได้ถึงกับยุ่งมากอะก็เหมือนชอบทำแล้วก็คุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยความสุขของการทำอาหารเวลาลูกค้าบอกว่าเออก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยวันหลังจะมากินอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหนื่อยกว่า อืม ผมมาตามพี่ทำก๋วยเตี๋ยวนานแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูโซนของหวานพี่หน่อยนะว่าแบบมีเมนูเด็ดอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวขอไปดูหน่อยพี่
ครับเชิญข้างในเลยครับ
ก่อนนี้จะเป็นน้องชายของพี่โจนะครับผมครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะพี่
โจ๊กครับ
โจนะครับผมก้อนนี้จะเป็นโซนของเหมือนกับแบบเป็นของหวานเนาะพี่น้องแล้วแบบพวกเครื่องดื่มอะไรนะครับมีเมนูเด็ดอะไรบ้างครับที่จะแนะนำผมพี่
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าที่รู้อยู่แล้วเขาจะมีเมนูปังเย็นนะครับก็จะมีปังชมพูปังโอวัลตินปังโอริโอปังโกโก้ครับ
อ๋อครับ พี่นั้นผมเอาเป็นปังเย็นโกโก้ก็ได้พี่เป็นคนชอบกินโกโก้พี่แล้วก็เอาเป็นนมเย็นครับ
ได้ครับเดี๋ยวทำให้ครับ
ครับผม
ถ้าร้านนะครับตั้งอยู่ประชาราษฎร์บำเพ็ญ 13 นะครับถ้าจากรถไฟฟ้า MRT ห้วยขวางก็เข้ามาสุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวขวาจะไปสำนักงานเขตห้วยขวางครับแต่ว่าร้านจะอยู่เลี้ยวซ้ายมาครับตรงข้ามกับ Lotus Express ครับเยื้องๆกันเลยครับแล้วก็หรือว่าติดตามที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับเพจทางร้านก็คือ W Noodle and Cafe เลยครับ สั่งออนไลน์ก็สั่งได้หมดเลยครับ foodpanda LINE MAN Grab แล้วก็ Get ครับอ๋อถ้าเกิดว่าโทรมา 094-954-5465 ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อะไรครับ ครับ ครับ